เดียน่านี่เจอคุณโป๊ปจากสามีตีตราแล้วนะครับผม
ครับ
แล้วมาเจอกันอีกเรื่องหนึ่งนี้ก็คือ
เลือดรักทรนง
เลือดรักทรนง ได้เล่นคู่กันเลยเรื่องนี้
ครับผม
จากเรื่องนั้นมาสู่เรื่องนี้น้องเดียน่าเขามีพัฒนาการที่เป็นยังไงบ้างครับ สวยขึ้นไหม
สวยขึ้น
สวยขึ้น
ครับน้องเขาก็
การแสดงเป็นยังไงครับ
การแสดงดีขึ้นมากครับ แล้วก็
ชอบไหมชอบไหม
ชอบนะน้องเขาก็เล่น
ชอบทำไมไม่จีบน้องเขาล่ะ ฮะ
ตายเลย
154ค่ะ 154
ไปไม่เป็นเลย
154อยู่ไหนคะ
คุณป๊อกครับเราควรจะเก็บพลังไว้เซ็นอีกนิดนึงเดี๋ยวานะฮะ
คุณไม่มีแล้วตอนนี้คุณหมดแล้ว
อ้าวแล้วผมจะอยู่ทำไมอ่ะ
อ้าว
กลับนะ
อ้าว อยู่เป็นกำลังใจ
ผมกลับแล้วนะ ฮะ เซลฟี่
คุณจะกลับแล้วเหรอ คุณก็คิดเอาว่าแฟนคลับเขารอคุณอยู่ คุณจะกลับก็ได้ คุณจะใจดำขนาดนั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เพราะผู้ชายเริงรักอย่างคุณน่ะทำอะไรก็ได้ ไม่ผิดอยู่แล้วโป๊ป
เหมือนเป็นการทำโทษ ทำโทษในฐานที่มีสาวๆเยอะเกิน
โป๊ปธนวัฒน์ คุณชายมากรัก นะ
คุณดูละครผมหรือเปล่า
อะไรนะ
ดูละครผมหรือเปล่า
ผมไม่ได้ดูละครคุณเลย